ในตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องสัญญานะคะ ต่อเนื่องจากคลิปเมื่อกี้นี้ที่เราพูดคุยกันเรื่องนิติกรรม ในตอนนี้จะมีประเด็นสำคัญสำคัญ 3 ประเด็นที่อยากจะอธิบายให้ฟัง ประเด็นแรกก็คือสัญญาเกี่ยวข้องกับนิติกรรมอย่างไร ประเด็นที่2ก็คือการทำสัญญาจำเป็นจะต้องทำเป็นหนังสือหรือว่าทำเป็นลายลักษณ์อักษรไหม การทำสัญญาถ้าเกิดทำเป็นวาจาทำด้วยวาจาสามารถที่จะบังคับใช้ได้หรือเปล่า แล้วก็ประเด็นสุดท้ายเมื่อทำสัญญาไปแล้วมีผลทางกฎหมายอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยๆมาไล่เรียงกันทีละประเด็นนะคะ สำหรับประเด็นแรกสัญญาเกี่ยวข้องกับนิติกรรมอย่างไร คือ นิติกรรมเนี่ยมันจะมีทั้งนิติกรรมฝ่ายเดียว ก็คือนิติกรรมที่ทำด้วยคนคนเดียว แล้วก็จบสมบูรณ์ เช่น พินัยกรรมเป็นสิ่งที่เป็นการแสดงเจตนาว่าหลังจากที่เราได้เสียชีวิตไปแล้ว เราต้องการจะให้ทรัพย์สมบัติของเราเนี่ยตกไปเป็นของใคร อันนี้เราเรียกว่านิติกรรมฝ่ายเดียว เพราะว่าคนทำพินัยกรรม ไม่จำเป็นต้องไปถามความสมัครใจของผู้รับพินัยกรรมว่าเขาอยากได้หรือเปล่า ในขณะที่นิติกรรมอีกแบบหนึ่งจะเป็นนิติกรรมที่ต้องอาศัย ข้อตกลงของคนทั้งสองฝ่ายจึงจะสมบูรณ์ค่ะ เช่น การซื้อขาย การซื้อขายจะสมบูรณ์เมื่อมีทั้งคนซื้อและคนขายมาตกลงกัน ถ้ามีแต่คนขายไม่มีคนซื้อก็ไม่มีการซื้อขายเกิดขึ้น แบบนี้ เราเรียกว่าเป็นนิติกรรมสองฝ่าย โดยนิติกรรมสองฝ่ายที่อาศัยข้อตกลงกันในลักษณะเช่นนี้ก็จะเรียกว่าเป็นสัญญาค่ะ ถ้าเป็นการซื้อขายก็เรียกว่าสัญญาซื้อขาย ถ้าเป็นการเช่าก็เรียกว่าเป็นสัญญาเช่า ในเมื่อสัญญาถือเป็นส่วนหนึ่งของนิติกรรม ดังนั้นข้อกฎหมายต่างๆในเรื่องนิติกรรมที่เราเรียนไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่อง นิติกรรมใดที่ทำแล้วเป็นโมฆะ นิติกรรมใดที่ทำแล้วเป็นโมฆียะ ย่อมเอามาใช้กับสัญญาด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น วันนี้อาจารย์จ้างมือปืนให้ไปฆ่าในกอ แม้ว่าอาจารย์จะจ่ายเงินให้มือปืนไปแล้ว1ล้านบาท ข้อตกลงว่าจ้างมือปืนถือเป็นข้อตกลงที่เป็นโมฆะ เนื่องจากเป็นข้อตกลงที่ขัดต่อกฎหมายอาญาที่ห้ามฆ่าคน ดังนั้นมือปืนรับเงินไปไม่มีความผูกพัน ไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฆ่าคนตามที่ได้ตกปากรับคำไว้ นอกจากนี้ในกรณีที่มือปืนไม่ยอมไปฆ่าคนตามที่เราได้ตกลงกัน แล้วมือปืนก็ยังไม่ยอมคืนเงินอาจารย์1ล้านด้วยนะคะ อาจารย์จะไปทวงเงิน ถ้าทวงแล้วเขายอมคืนให้ก็โอเค แต่ถ้าเกิดว่ามือปืนคนนี้ไม่ยอมคืนเงินให้ อาจารย์จะไปฟ้องศาลขอให้ศาลมีคำสั่งบังคับให้มือปืนเอาเงิน1ล้านบาทมาคืนให้อาจารย์ ก็ไม่ได้อีกเช่นกันค่ะ เพราะว่าข้อตกลงที่เป็นโมฆะศาลไม่อาจจะบังคับให้เป็นไปตามนั้นได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่อาจารย์จะต้องไปใช้วิธีการอื่นๆในการที่จะบังคับให้มือปืนคนนี้คืนเงินให้อาจารย์ อาจจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เช่น กรณีที่นิสิตไปซื้อสินค้าแล้วปรากฏว่าคนขายเขาหลอกเราให้ซื้อค่ะ เช่น เขาให้ข้อมูลที่มันไม่ชัดเจนไม่ถูกต้อง เป็นข้อมูลที่ไม่ตรงกับลักษณะของสินค้า สัญญาซื้อขายที่เกิดขึ้นถือเป็นสัญญาที่เกิดจากกลฉ้อฉล นะคะเพราะเป็นสัญญาที่เรายอมทำสัญญาเพราะว่าเราถูกหลอกแบบนี้ เราเรียนเรื่องนิติกรรมไปว่านิติกรรมเป็นโมฆียะใช่ไหมคะสัญญาซื้อขายนี้จึงเป็นสัญญาซื้อขายที่เป็นโมฆียะเช่นกันดังนั้นนิสิตในฐานะที่เป็นผู้ซื้อเนี่ยสามารถที่จะขอบอกล้างสัญญาซื้อขายที่เป็นโมฆียะนี้ได้เพราะถือว่าความสมัครใจที่เรายอมทำสัญญาเนี่ยมันเกิดจากการที่เราถูกหลอกนั่นเอง อันนี้คือประเด็นที่1ว่าสัญญากับนิติกรรมตัดมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรไปดูประเด็นที่2ก็คือสัญญาเนี่ยจำเป็นไหมที่จะต้องทำเป็นเอกสารหรือว่าทำเป็นลายลักษณ์อักษรสัญญาที่ทำด้วยวาจามีผลบังคับใช้ได้หรือเปล่าคนส่วนใหญ่เข้าใจว่าการทำสัญญาจะต้องทำเป็นหนังสือเท่านั้น ส่วนข้อตกลงที่ทำด้วยวาจาจะไม่สามารถบังคับใช้ได้อันนี้คือความเข้าใจที่ผิดนะคะ สัญญาเกิดจาก การตกลงกันซึ่งจะตกลงกันด้วยวาจาก็ได้ไม่ต้องทำเป็นหนังสือก็ได้เพียงแต่ว่าในทางธุรกิจเนี่ยเรานิยมทำสัญญาเป็นหนังสือมากกว่าเพราะว่า เราต้องการให้มันมีความชัดเจนในข้อตกลง ถ้าเรามีสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรข้อดีคือถ้ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผิดสัญญาขึ้นมาเราก็ไม่ต้องไปนั่งพิสูจน์กันค่ะว่าวันนั้นเราตกลงกันยังไงเพราะว่ามันมีสัญญาระบุไว้ชัดเจนอยู่แล้ว ตรงนี้เองก็อาจจะทำให้คนส่วนหนึ่งเข้าใจว่าการทำสัญญาจำเป็นจะต้องมีหนังสือถ้าสัญญาด้วยวาจาจะไม่สามารถฟ้องบังคับคดีได้ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะความเข้าใจนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องเพราะสัญญาที่ทำด้วยวาจาก็สามารถที่จะใช้ฟ้องบังคับคดีได้เช่นกันสามารถที่จะใช้เป็นหลักฐานในการที่จะฟ้องศาลได้เพียงแต่ว่าเราต้องใช้การพิสูจน์ค่ะว่าตอนที่เราตกลงกันด้วยวาจาเนี่ยข้อตกลงของเราเป็นเช่นไรซึ่งมันก็อาจจะยากซะหน่อย ดังนั้นในทางธุรกิจก็เลยนิยมทำสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่า ทีนี้ ในกฎหมายไทยของเราเนี่ยค่ะเรากำหนดเอาไว้ว่าสัญญาเกิดจากการที่คำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาก็เกิดขึ้น คำเสนอในที่นี้หมายถึง การแสดงเจตนาขอทำสัญญากับคนอีกคนหนึ่งซึ่งการทำคำเสนอจะทำด้วย วาจา จะทำด้วยท่าทางกิริยาจะทำด้วยหนังสือก็ได้ อันนี้เราเรียกเป็นคำเสนอ แต่ว่าลักษณะสำคัญของคำเสนอคือมันต้องมีความชัดเจนค่ะว่าเราเสนอจะทำสัญญาอะไรนะคะเช่นวันนี้อาจารย์เสนอจะขายรถยนต์ให้นิสิตก็ต้องชัดเจนว่าจะขายรถยนต์คันไหนขายราคาเท่าไหร่ โดยนิสิตได้รับคำเสนอไปแล้วนิสิตก็แค่ตอบตกลงหรือไม่ตกลง ถ้าเกิดนิสิตตกลงคำตกลงของนิสิตก็ถือเป็นคำสนองแล้วค่ะเมื่อคำเสนอและคำสนองถูกต้องตรงกันสัญญาซื้อขายรถยนต์จึงเกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นที่ต้องมีการชำระเงินกันและยังไม่ต้องส่งมอบรถก็ได้ เห็นไหมคะว่าการเกิดขึ้นของสัญญามันง่ายมากมันคือข้อตกลงของคนสองคน แม้การเกิดขึ้นของสัญญาจะดูง่าย แต่สัญญาที่ทำขึ้นมาเนี่ยมันมีผลผูกพันตามกฎหมายอย่างเข้มข้นเลยทีเดียว ส่งผลให้คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงที่ได้ทำกันไว้ ห้ามบิดพลิ้วพูดได้ง่าย ถ้าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเกิดผิดสัญญาขึ้นมา กฎหมายให้สิทธิ์ฝ่ายที่เป็นฝ่ายถูกสามารถที่จะฟ้องร้องบังคับให้ฝ่ายผิดสัญญาปฏิบัติตามสัญญาที่เคยได้ตกลงกันไว้ได้นะคะ ตรงนี้เองสะท้อนให้เห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญา และกฎหมายของทุกประเทศจะต้องกำหนดความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญาไว้แบบนี้ เพราะว่าถ้าเกิดสัญญามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ คนก็จะทำสัญญากันพร่ำเพรื่อและไม่ยอมปฏิบัติตามสัญญานั้น การสร้างกฎหมายทำให้สัญญามีความศักดิ์สิทธิ์จะทำให้ผู้คนเชื่อถือในการทำสัญญาที่ได้ให้ไว้แก่กัน เป็นที่มาของคำว่าสัญญาต้องเป็นสัญญานั่นเอง หลักความศักดิ์สิทธิ์ของสัญญานี้เป็นหลักกฎหมายสำคัญที่ทำให้เกิดการทำธุรกิจกันในปัจจุบัน หากสัญญาไม่ศักดิ์สิทธิ์เราลองคิดดูนะคะว่า คนก็คงจะไม่กล้าทำสัญญาซื้อขายกันหรอก เพราะว่าถ้าเราเป็นคนขายของเราก็ไม่ไว้ใจว่าคนซื้อจะจ่ายเงินเราไหม ในขณะที่คนซื้อก็ไม่ไว้ใจคนขาย เพราะไม่รู้ว่าจ่ายเงินไปแล้วจะได้ของหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเป็นสัญญาตั๋วเงิน เช่นออกสักฉบับหนึ่งเนี่ยค่ะ การที่เราออกเช็คไป มันคือการการันตีว่าคนที่ได้รับเช็คที่เป็นกระดาษของเราเนี่ย เขาจะสามารถขึ้นเงินได้ในวันที่กำหนดเอาไว้บนหน้าเช็ค การออกเช็คก็ถือเป็นสัญญาลักษณะหนึ่งเหมือนกัน ถ้ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ ตัวเช็คเนี้ยมันก็เป็นเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งไม่สามารถที่จะสร้างเครดิต เมื่อไม่มีเครดิต คนก็ทำธุรกิจยากขึ้น อันนี้คือหลักความศักดิ์สิทธิ์ของการทำสัญญาค่ะ มีข้อควรระวังที่เราต้องระมัดระวังมากๆเลยก็คือ สัญญาบางอย่างกฎหมายกำหนดแบบเอาไว้โดยเฉพาะเจาะจง สัญญาแบบนี้จะตกลงกันด้วยวาจาไม่ได้ แต่จะต้องทำให้ถูกต้องตามแบบที่กฎหมายกำหนด เช่น สัญญาเช่าซื้อนะคะ การเช่าซื้อรถยนต์ กฎหมายกำหนดว่าถ้าเราจะทำสัญญาเช่าซื้อ สัญญาจะต้องทำเป็นหนังสือ คือต้องแบบเอากระดาษมาแล้วก็เขียนสัญญา แล้วก็ลงลายมือชื่อคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ทั้งผู้เช่าซื้อแล้วก็ผู้ให้เช่าซื้อสัญญาจึงจะสมบูรณ์ หากใครทำสัญญาเช่าซื้อปากเปล่า สัญญาจะตกเป็นโมฆะค่ะ เช่นเดียวกันกับสัญญาซื้อขายบ้าน ซื้อขายที่ดิน กฎหมายก็กำหนดว่าสัญญาเหล่านี้จะต้องทำเป็นหนังสือ ลงลายมือชื่อทั้งผู้ซื้อผู้ขาย และที่สำคัญ จะต้องเอาสัญญาซื้อขายฉบับนี้ ไปที่สำนักงานที่ดินเพื่อที่จะไปทำการจดทะเบียนเปลี่ยนแปลงชื่อในโฉนดที่ดินจากของคนขายมาเป็นของคนซื้อ นะคะเราเรียกว่าเป็นการจดทะเบียนสิทธิ์และนิติกรรมสัญญาซื้อขายจึงจะสมบูรณ์เพราะฉะนั้นข้อควรระวังก็คือในการทำสัญญาบางชนิดเราต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อนว่ากฎหมายบัญญัติเงื่อนไขเรื่องของแบบในการทำสัญญาเอาไว้หรือไม่ถ้าสัญญาฉบับนั้นสัญญารูปแบบนั้นมีแบบในการทำสัญญาเราก็ต้องทำให้ถูกต้องตามแบบเพื่อให้สัญญามีความสมบูรณ์ค่ะ ในการทำสัญญาเอกชนก็จะกำหนดรายละเอียดในการทำสัญญาไว้แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นข้อตกลงอะไรทีนี้สิ่งที่มักจะพบได้บ่อยๆในการทำสัญญาพบได้ทั่วไปก็คือข้อตกลงเรื่องของการวางมัดจำแล้วก็การกำหนดเบี้ยปรับ ตรงนี้อาจจะอธิบายความแตกต่างระหว่างมัดจำกับเบี้ยปรับนิดหนึ่งนะคะมัดจำคือเงินหรือสิ่งของที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งได้ให้ไว้กับฝ่ายหนึ่งเพื่อสัญญาว่าเขาจะทำสัญญากับเราจริงๆนะคะเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าวันนี้มีการทำสัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือใช้เป็นหลักประกันว่าเขาจะมาปฏิบัติตามสัญญาจริงๆอันนี้คือประโยชน์ของมัดจำสัญญาใดถ้ามีมัดจำและคู่สัญญานั้นทำตามข้อตกลงที่ได้ตกลงกันไว้เงินมัดจำอาจจะถูกเอามาใช้เป็นส่วนหนึ่งของการชำระหนี้อาจจะเป็นหนี้งวดสุดท้ายก็ได้หรืออาจจะมีการตกลงกันให้มีการคืนเงินมัดจำก็ได้ค่ะ แต่สัญญาใดถ้ามีการวางมัดจำแล้วปรากฏว่ามีคู่สัญญาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายผิดสัญญา หลักเกณฑ์ให้เราจำไว้ง่ายๆแบบนี้ก็คือถ้าคนวางมัดจำเป็นฝ่ายผิดสัญญา มัดจำนี้คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิ์ที่จะริบได้เลยค่ะยกตัวอย่างเช่นนิสิตไปจองหอพักวางเงินมัดจำไว้ 10,000 บาทเงินมัดจำ 10,000 บาทเป็นการมัดจำเพื่อที่จะยืนยันว่าเราจะไปเช่าหอพักนี้จริงๆปรากฏว่าพอเรากลับมาบ้านเรามาคิดอีกทีโอ๊ยเปลี่ยนใจแล้วไม่อยากไปอยู่หอนี้แล้วหอนี้การเดินทางลำบากจังเลย ถ้านิสิตเปลี่ยนใจ ไม่ไปอยู่หอพักนี้แล้วแสดงว่านิสิตเป็นฝ่ายผิดสัญญาใช่ไหมคะ ตอนแรกเราตกลงว่าเราจะอยู่หอพักนี้แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนใจแล้ว และเราก็วางมัดจำไปแล้วด้วยแบบนี้เจ้าของหอพักก็มีสิทธิ์ที่จะยึดมัดจำจากเราค่ะ กฎหมายอนุญาตให้เจ้าของหอพักยึดมัดจำ 10,000 บาทได้เลยเพราะถือว่าเราเป็นฝ่ายวางมัดจำและเราก็เป็นฝ่ายผิดสัญญาเสียเอง ส่วนเบี้ยปรับถือเป็นค่าเสียหายที่คู่สัญญากำหนดกันไว้ล่วงหน้าว่าหากมีคู่สัญญาฝ่ายใดไม่ชำระหนี้หรือชำระหนี้ไม่ถูกต้องก็จะยอมให้ถูกปรับเช่นในสัญญาเช่าหอพักของนิสิตก็มักจะมี ข้อสัญญากำหนดเอาไว้ว่าถ้านิสิตชำระเงินค่าเช่าล่าช้า จะถูกปรับเป็นเงินวันละเท่าไหร่ อันนี้เป็นตัวอย่างของเบี้ยปรับ ข้อดีของการกำหนดเบี้ยปรับก็คือฝ่ายผิดสัญญาจะต้องจ่ายเงินตามที่ตกลงโดยที่ไม่ต้องมีการพิสูจน์เลยว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น จริงๆแล้วมันเป็นมูลค่าเท่าไหร่ สัญญาส่วนใหญ่ก็เลยนิยมจะกำหนดเบี้ยปรับกันนะคะ แต่ว่าการกำหนดเบี้ยปรับแพงเกินไปศาลก็มีสิทธิ์ใช้ดุลพินิจในการปรับลดเบี้ยปรับให้มันใกล้เคียงกับความเสียหายจริงมากที่สุดได้ ตรงนี้ขอให้สังเกตนะคะว่าศาลจะสั่งปรับลดเบี้ยปรับได้ก็ต่อเมื่อมันต้องมีการฟ้องคดีขึ้นศาลกันก่อนค่ะ ยกตัวอย่างสัญญาที่มีการกำหนดเบี้ยปรับไว้แพงเวอร์มาก เช่น ในสัญญาเช่าหอพักของนิสิต บังเอิญว่าเจ้าของหอพักเป็นคนไม่ชอบน้องหมาเอาซะเลย เจ้าของหอพักก็เลยเขียนเอาไว้ในข้อสัญญาว่าใครที่เอาน้องหมามาเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ในหอพักจะถูกปรับเป็นเงิน 100,000 บาท ค่าปรับ 100,000 บาทนี่มันดูแพงเวอร์ไปมากเลยค่ะ ถ้าเกิดในกรณีนี้เราเป็นคนที่บังเอิญไปละเมิดกฎของอพาร์ตเมนต์แล้วเรารู้สึกว่าค่าปรับ 100,000 บาทนี่มันแพงเกินไป แบบนี้ก็ต้องปล่อยให้มีการฟ้องคดีแพ่งต่อศาลไปก่อน แล้วก็รอให้ศาลพิจารณา ขอให้ศาลมีคำสั่งลดเบี้ยปรับลงมาให้สอดคล้องกับความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ ส่วนประเด็นที่ 3 ที่เราตั้งประเด็นกันไว้ก็คือเรื่องผลของสัญญา ด้วยความที่กฎหมายยอมรับความศักดิ์สิทธิ์ของการทำสัญญา ดังนั้นจึงบังคับให้คู่สัญญาทำตามที่ได้ตกลงไว้ หากเราตกลงซื้อสินค้า เช่น การซื้อสินค้าออนไลน์ เราตกลงซื้อสินค้าจากแม่ค้าที่ไลฟ์สด ย่อมผูกพันให้เราจะต้องชำระเงินค่าสินค้า แล้วก็ยอมรับสินค้านั้นนะคะ เพราะว่าสัญญาซื้อขาย ขอเพียงผู้ขายทำคำเสนอ ผู้ซื้อตอบตกลงเป็นคำสนอง สัญญาก็ย่อมเกิดขึ้น ดังนั้นถ้าเรากำลังดูไลฟ์สด แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ไม่ค่อยแน่ใจว่าเราจะซื้อสินค้านี้ดีไหม ก็อย่าไปกด F สินค้าแม่ค้าเขามั่วซั่วนะคะ เพราะว่าการกด F สินค้ามันส่งผลให้เกิดความผูกพันก่อให้เกิดสัญญาขึ้นมาแล้ว การทำสัญญาออนไลน์ก็มีผลบังคับใช้ได้ หลักฐานออนไลน์ในปัจจุบันสามารถใช้ประกอบการฟ้องคดีได้เหมือนกับการทำสัญญาในรูปแบบของกระดาษทุกประการเลยค่ะ ปัจจุบันเรามีพระราชบัญญัติว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์มาตรา 7 กำหนดเอาไว้ชัดเจนว่าห้ามปฏิเสธความมีผลผูกพันและบังคับใช้ทางกฎหมายของข้อความใด เพียงเพราะเหตุที่ข้อความนั้นอยู่ในรูปของข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ อธิบายให้ง่ายๆก็คือ ข้อมูลที่อยู่ในรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์ก็มีผลผูกพันและมีผลบังคับใช้ทางกฎหมายได้ค่ะ การไม่ทำตามสัญญาจะทำให้เราตกเป็นฝ่ายผิดสัญญา ผลของการผิดสัญญามีหลายแบบ เช่น เราอาจจะต้องจ่ายเบี้ยปรับ อาจจะถูกริบมัดจำ และที่สำคัญเราอาจจะถูกเรียกให้ชดใช้ค่าเสียหายเพิ่มเติมก็ได้ค่ะ อย่างเช่น เราเช่าซื้อรถยนต์มาแต่ผ่อนชำระค่างวดไม่ครบ เมื่อเราเป็นฝ่ายผิดสัญญา เราก็จะถูกยึดรถคืน แล้วก็ต้องจ่ายค่าปรับจากการผิดสัญญาด้วยนะคะ หากฝ่ายผิดสัญญาไม่ยอมจ่ายหรือไม่ยอมคืนรถ บริษัทไฟแนนซ์ก็มีสิทธิ์ฟ้องศาลเพื่อบังคับให้เราต้องคืนรถแล้วก็จ่ายค่าปรับค่ะ ทีนี้เราหันกลับมามองฝั่งของคนที่เป็นฝ่ายถูกกระทำบ้าง หมายถึง เราเป็นคู่สัญญาฝ่ายหนึ่งที่ปฏิบัติตามสัญญาทุกอย่างเลย แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเบี้ยวเรา เรียกง่ายๆว่าเราเป็นฝ่ายคนดีแล้วกันนะคะ เราเป็นฝ่ายถูกต้องอ่ะ ฝ่ายคนดีกฎหมายให้สิทธิ์ที่จะเลิกสัญญาได้ ถ้าเกิดอีกฝ่ายหนึ่งเบี้ยวเอาซะแล้ว การเลิกสัญญาก็จะนำไปสู่การเรียกเบี้ยปรับอีกฝ่ายหนึ่ง การริบมัดจำของอีกฝ่ายหนึ่ง แล้วก็การเรียกให้ฝ่ายที่เขาผิดสัญญาจ่ายค่าเสียหายให้กับเรา การใช้สิทธิ์เลิกสัญญาก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าสัญญาที่เราทำไว้เนี่ยมีการเขียนข้อตกลง เรื่องการเลิกสัญญากันไว้หรือไม่ ถ้าเกิดในสัญญานั้นมีการเขียนรายละเอียดเรื่องของการเลิกสัญญาไว้แล้ว ก็ต้องเป็นไปตามนั้นค่ะ แต่ในบางกรณีสัญญาที่เราทำอาจจะไม่ได้เขียนครอบคลุมการเลิกสัญญาเอาไว้ หรือ คู่สัญญาทำสัญญาด้วยวาจาปากเปล่า การเลิกสัญญาก็จะต้องเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมายค่ะ กฎหมายแบ่งการเลิกสัญญาเอาไว้2กรณีด้วยกัน กรณีแรกก็คือถ้าเกิดเราเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ผิดอะไร แต่คู่สัญญาอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนผิดนัดชำระหนี้ไม่ยอมทำตามสัญญา กรณีแรกเนี่ยกฎหมายให้สิทธิ์ฝ่ายคนดีอย่างเราเลิกสัญญาได้ทันทีค่ะ กรณีให้เลิกสัญญาได้ทันทีจะใช้สำหรับสัญญาที่ มันมีเงื่อนไขเรื่องเวลาเป็นเรื่องสำคัญ อย่างเช่น วันนี้เราจ้างช่างแต่งหน้ามาแต่งหน้าในวันสำคัญสำคัญอย่างวันแต่งงาน วันรับปริญญาเป็นต้นนะคะ ถ้าช่างแต่งหน้าไม่มาตามกำหนดเราในฐานะที่เป็นฝ่ายที่ไม่ได้ผิดอะไร สามารถเลิกสัญญาได้ทันทีเลย เพราะถ้าเกิดช่างแต่งหน้าจะมาแต่งหน้าให้เราหลังจากวันรับปริญญาผ่านพ้นไปแล้ว เราก็คงไม่อยากจะแต่งหน้าแล้วค่ะ กรณีนี้เป็นกรณีที่กำหนดระยะเวลาในการชำระหนี้เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนการเลิกสัญญาอีกกรณีหนึ่งใช้สำหรับการชำระหนี้ที่เรื่องเวลาไม่ใช่เรื่องสำคัญ แบบนี้กฎหมายจะกำหนดให้ฝ่ายที่ถูกฝ่ายคนดีอย่างเรา จะต้องมีการบอกกล่าวฝ่ายผิดสัญญาเพื่อให้โอกาสเขามาชำระหนี้ให้ถูกต้องอีกครั้งหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น สัญญาการใช้บริการอินเทอร์เน็ต หรือบริการโทรศัพท์มือถือแบบ postpaid ก็คือแบบที่ใช้บริการไปก่อนแล้วค่อยมาจ่ายเงินทีหลัง บางทีลูกค้าไม่จ่ายเงินค่าบริการรายเดือนใช่ไหมคะ บริษัทผู้ให้บริการอย่าง True AIS เนี่ยก็ต้องมีการออกหนังสือเตือน มีการแจ้งเตือนมาเป็น message ว่าให้ลูกค้ามาชำระหนี้ให้ถูกต้องก่อน ถ้าเกิดยังไม่ชำระหนี้ตามกำหนดระยะเวลาถึงจะมีการตัดสัญญาณ ถ้าเกิดว่าระงับสัญญาณไปแล้ว ลูกค้ายังไม่มาชำระหนี้อีก บริษัทถึงจะฟ้องลูกค้าขึ้นสู่ศาล อันนี้เราจะสังเกตว่าก่อนจะมีการเลิกสัญญากันเนี่ย ตัวคู่สัญญาได้มีการให้โอกาสฝ่ายผิดนัดชำระหนี้ให้มาปฏิบัติการชำระหนี้ให้ถูกต้อง แต่ว่าฝ่ายผิดสัญญาก็ยังไม่ทำนะคะ ก็นำไปสู่การเลิกสัญญาในตอนท้าย อยากจะให้เราตั้งข้อสังเกตนะคะว่าการผิดสัญญาเนี่ยเป็นเรื่องทางแพ่งเท่านั้น จึงไม่จำเป็นต้องไปแจ้งความต่อตำรวจ หน่วยงานที่จะระงับข้อพิพาททางแพ่งคือศาลยุติธรรม ตำรวจไม่สามารถช่วยได้ในกรณีนี้ แต่ถ้าเกิดบังเอิญมีข้อเท็จจริงว่าคู่สัญญาของเราตั้งใจจะโกงเราตั้งแต่ต้น แบบนี้อาจจะเข้าข่าย ความผิดอาญาฐานฉ้อโกงค่ะ เช่น เราถูกหลอกให้ไปร่วมลงทุนในธุรกิจที่ไม่มีอยู่จริง หรือแชร์ลูกโซ่ อย่างแชร์แม่มณี ที่เป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นในปี 2562 ที่ผู้หญิงคนหนึ่งหลอกให้คนเอาเงินมาลงทุนกับตัวเอง แล้วก็อ้างว่าตัวเองทำธุรกิจหลายอย่าง โดยหลอกว่าถ้าเอาเงินมาลงทุนจะได้ค่าตอบแทนซึ่งเป็นจำนวนเงินที่สูงมาก ปรากฏสุดท้าย แชร์แม่มณีเนี่ยตัวเจ้าของแชร์ก็โกงเงินลงทุนของทุกคนไปไม่คืนเลยนะคะ และในความเป็นจริง แม่มณีก็ไม่ได้มีการทำธุรกิจแบบที่กล่าวอ้างด้วย ข้อเท็จจริงชัดเจนว่าตั้งใจจะหลอกผู้ลงทุนมาตั้งแต่ต้น การที่แม่มณีไม่คืนเงินให้แก่ผู้ลงทุน ถือเป็นทั้งการผิดสัญญา และถือเป็นการฉ้อโกง ซึ่งเป็นความผิดอาญาด้วยค่ะ ผู้ลงทุนสามารถแจ้งความร้องทุกข์ต่อตำรวจ แล้วก็ฟ้องเป็นคดีอาญาได้ด้วยนะคะ จะสังเกตนะคะว่าการผิดสัญญาในทางแพ่งก็แบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นกรณีของการฉ้อโกง ก็จะเป็นลักษณะอีกแบบหนึ่ง จะแตกต่างกันไปค่ะ สุดท้ายขอย้ำว่าการทำสัญญาเป็นอิสรภาพของบุคคล บุคคลสามารถที่จะทำสัญญาอย่างไรก็ได้ ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ดังนั้นสัญญาบางฉบับก็เป็นสัญญาที่มีเงื่อนไขเป็นธรรมกับคู่สัญญาทั้งสองฝ่าย ในขณะที่สัญญาอีกหลากหลายฉบับที่มีการทำขึ้นมาในปัจจุบัน เป็นสัญญาที่ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ อีกฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ สัญญาที่ฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ ฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบ โดยปกติแล้วถ้ามันเป็นสัญญาที่เกิดจากความสมัครใจของคู่สัญญากฎหมายก็ยอมรับได้นะคะ เพราะถือว่าคู่สัญญาเขายอมที่จะเสียเปรียบเอง แต่ว่าในปัจจุบันนี้มันมีภาวะของอำนาจต่อรองของคู่สัญญาที่ไม่เท่ากัน เวลาที่คู่สัญญาฝ่ายหนึ่งมีอำนาจต่อรองมากกว่า ก็ย่อมจะต้องร่างสัญญาให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง เห็นได้ชัดเจนในสัญญาจ้างแรงงานนะคะนายจ้างมีสิทธิ์เลือกลูกจ้าง แล้วเวลานายจ้างร่างสัญญาจ้างแรงงานเนี่ยนายจ้างก็จะร่างสัญญาให้เป็นประโยชน์กับตัวเองมากที่สุด บางทีเงื่อนไขการจ้างไม่เป็นธรรมกับลูกจ้างเลย เช่น ร้านกาแฟร้านหนึ่งจ้างพนักงานมาชงกาแฟเป็นบาริสต้า แล้วก็เขียนในสัญญาจ้างแรงงานว่าถ้าลูกจ้างลาออกจากร้านกาแฟของตัวเองไปเมื่อไหร่ ห้ามลูกจ้างไปทำงานเป็นบาริสต้าที่ร้านกาแฟอื่นอีกเลย ตลอดชีวิต ข้อสัญญาแบบนี้แม้ว่าลูกจ้างบาริสต้าคนนี้จะยอมเซ็นตอนที่เข้ามาทำงานในตอนแรกนะคะ แต่เราต้องเข้าใจว่าที่เขายอมเซ็นเนี่ยเพราะว่าเขามีอำนาจต่อรองน้อย ถ้าเขาไม่เซ็นก็ไม่มีงานทำเงื่อนไขนี้เอาเปรียบลูกจ้างมากเกินไปค่ะ เป็นการตัดโอกาสในการทำงาน เข้าข่ายเป็นข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ดังนั้นคู่สัญญาฝ่ายที่เสียเปรียบมีสิทธิ์ฟ้องขอให้ศาลพิจารณาว่าข้อสัญญานั้นเป็นธรรมหรือไม่ ศาลมีสิทธิ์ยกเลิกข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรมได้ ตามพระราชบัญญัติว่าด้วยข้อสัญญาที่ไม่เป็นธรรม พ.ศ. 2540 กฎหมายนี้มีสถานะเป็นกฎหมายมหาชนค่ะ เพราะรัฐใช้อำนาจที่เหนือกว่าเอกชน ในการแทรกแซงเสรีภาพของการทำสัญญาของเอกชน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมในสังคมนั่นเองค่ะ ดังนั้นสรุป 3 ประเด็นที่เราคุยกันนะคะ ประเด็นแรก สัญญาเกี่ยวข้องกับนิติกรรม เพราะสัญญาถือเป็นส่วนหนึ่งของนิติกรรม กฎหมายที่เราเรียนไปเรื่องนิติกรรมเอามาใช้กับหลักการเรื่องของสัญญาด้วย ประเด็นที่ 2 เราคุยกันเรื่องการเกิดขึ้นของสัญญา สัญญาไม่จำเป็นต้องทำเป็นหนังสือเสมอไป การทำสัญญาด้วยวาจาก็มีผลบังคับใช้ได้ และประเด็นสุดท้าย ผลของการทำสัญญาย่อมผูกพันคู่สัญญาทั้งสองฝ่ายให้ต้องปฏิบัติตาม เป็นไปตามหลักความศักดิ์สิทธิ์ในการทำสัญญานั่นเองค่ะ